จำได้ไหมคะที่สู้คดีเรื่องรถไถเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ อันนี้หนูมาเป็นกำลังใจให้ผู้การ ขอขอบคุณ
วันนี้เรามาศาลเรามาในขั้นตอนไหนของการฟ้องร้อง
เป็นขั้นตอนการไต่สวนนะครับ ก็ วันนี้ผมได้ฟ้องกับ คุณอัจฉริยะครับ ในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแล้วก็แจ้งความเท็จนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็ต้อง รู้สึกขอบคุณกับ ทุกคนที่มาให้กำลังใจสำหรับผมวันนี้นะครับ ผม สำหรับทางคดีเนี่ยผมไม่มีความกังวลใจใดๆ แล้วก็ ขอบอกเลยว่าการเป็นข้าราชการตำรวจ พวกเราก็คงต้องทำงานเพื่อประชาชนต่อไป ส่วนในเรื่องของทางคดีเนี่ยผมขอให้ทางทนายความเป็นผู้ดำเนินการครับ
วันนี้เตรียมพยานหลักฐานอะไรให้ไต่สวนครับและมีความมั่นใจ
มีความมั่นใจมากครับเดี๋ยวให้ทนายความ
คือคือในทางคดีเนี่ยนะคะเรามีหลักฐานยืนยันได้ในส่วนที่ผู้การเนี่ยถูกกล่าวหาว่าสั่งห้ามชุดสืบสวนคดีสวอุปกิจนะคะให้หยุดทำการสืบสวนซึ่งเรามีพยานหลักฐานชัดเจนค่ะว่าผู้การเนี่ยได้มีการสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะยืนยันได้ชัดเจน
ก็คือเขากล่าวหาว่า ว่าตัวผู้การห้ามชุดสืบสวนไป ทำคดีสวอุปกิจใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เรามีเอกสารพยานหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษร
ใช่ค่ะว่าเราสั่งให้
เป็นหนังสือคำสั่ง
สารวัตรมณพงษ์เนี่ยค่ะดำเนินการ
ครับ ครับ
ประสานงานกับกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดค่ะ
พยานหลักฐานตรงนี้คือเรามั่นใจไหมครับว่าเวลาเรายื่นไต่สวนฟ้องไปแล้วศาลจะรับฟัง
นอกจากพยานหลักฐานตัวนี้ค่ะเรามีพยานหลักฐานอื่นอีกจำนวนมากอะค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ขอให้เป็นอยู่ในส่วนของ สำนวนที่เราจะใช้ต่อไปนะคะ
วันนี้วันนี้นำพยานที่ไต่สวนที่ปากครับ
อ่าวันนี้เป็นปากค่ะ
แต่ปากคือท่านผู้การใช่ไหมครับ ครับแล้วอ๋อเราเตรียมมาแค่ปากเดียวกับพยานเอกสารใช่ไหม
วันนี้ค่ะ
วันนี้วันนี้โอเคครับ
ใช่ ค่ะ
ได้ครับ
แล้วก็ ตอนนี้ค่ะ เรากำลังต่อสู้กับขบวนการดิสเครดิตนะคะที่หวังยืมมือสื่อมาทำลายชื่อเสียงกัน ซึ่ง ทางเราเนี่ยก็พร้อมที่จะดำเนินคดีกับทุกคนที่มากลั่นแกล้งกันไม่ว่าใครหน้าไหน แล้วก็ฝากไว้ว่าถ้าใครทำอะไรไว้ก็รอรับผลกรรมด้วยนะคะ
ก็คือก็คือแปลว่าณณณปัจจุบันนี้ก็คือมีการดิสเครดิตของเจ้าหน้าที่ตำรวจในเรื่องเกี่ยวกับการทำคดีหรือไงครับตอนนี้
หมายถึงท่านผู้การธีรเดชค่ะ
อ๋อต้องผู้การธีรเดช
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าจากพยานหลักฐานเรามีพยานหลักฐานยืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะว่าท่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคดีสวอุปกิจ แล้วก็ไม่ได้มีการสั่งห้ามอะไรค่ะ เพราะว่าคดีดังกล่าวเนี่ยค่ะ ก็มีการ ดำเนินคดีไปก่อนที่ผู้การเนี่ยจะมารับ หน้าที่เป็นผู้การสืบนครบาล
ครับผม
ทีนี้พอเราใช้คำว่ากระบวนการนะครับนอกจากตัวคุณอัจฉริยะแล้วเราคิดว่าจะมีคนอื่นไหมครับที่มีการกระทำในลักษณะ
ก็ เชื่อว่าอย่างนั้นขอขออนุญาตยังไม่เปิดเผยแล้วกันครับ
ไอ้ไอ้พอมีเหตุกระบวนการอะไรอย่างเงี้ยที่มาดิสเครดิตเราอ่ะตัวผู้การหนักใจหรืออะไรบ้างไหมฮะ
ไม่หนักใจเลยครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้นอกจากผมออกมาปกป้องตัวเองแล้วก็ปกป้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมรวมถึงกระบวนการยุติธรรม นะครับซึ่งผมมีความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะศาลแห่งนี้ว่าไม่มีใครแทรกแซงได้ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย